ปี สองพันยี่สิบห้า บ้านร้างหลังนั้นยังคงยืนหยัดกลางซอยเปลี่ยว ใครๆก็รู้ว่าเฮี้ยน เล่ากันว่า สมัยก่อนเจ้าของบ้านถูกฆาตกรรมตายอย่างโหดเหี้ยม วิญญาณเลยวนเวียนไม่ไปไหน กลางดึกคืนหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นอยากลองดีบุกเข้าไปถ่ายคลิป ทันทีที่ก้าวข้ามธรณีประตู เสียงเปียโนดังขึ้นเอง ทั้งที่บ้านไม่มีไฟฟ้าสักดวง เงาตะคุ่มคุมวิ่งผ่านหน้าต่าง ถูกคนขนหัวลุกซู่ รีบวิ่งหนีแทบไม่คิดชีวิต แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ คลิปที่ถ่ายติด พบว่ามีหญิงสาวหน้าตาเศร้า ยืนอยู่ข้างหลังพวกเขาตลอดเวลา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าประมาทกับสิ่งที่มองไม่เห็น และบางครั้งการเคารพสถานที่ก็สำคัญกว่าความอยากรู้เห็น คุณล่ะ กล้าพอจะไปพิสูจน์ไหม